รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา รอบที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนายครรชิต เทพวงค์ษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ โดยมีผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการประชุมวางแผนการทำงาน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนานำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมอบหมายให้คณะครู เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมการอบรมขยายผล ยกระดับผลการทดสอบ โอเน็ต ระดับโรงเรียน การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา การวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยการจัดประชุมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาประจำเดือน และการจัดประชุม พี แอล ซี เพื่อวางแผนและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการแบ่งสายงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป มีการประชุมวางแผนงานอย่างเป็นระบบ ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning และการเรียนการสอนแบบ Active Learning โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยนำนโยบายการจัดการของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานต้นสังกัดมาใช้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข มีความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนดังนี้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิเคราะห์สภาพปัจจุบัน และวางแผนการพัฒนาติดตามและสะท้อนผล ใช้โครงการและกิจกรรม แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยการจัดการเรียนการสอนแบบสืบค้นข้อมูล จากเทคโนโลยีที่ผ่านสื่อต่างๆ เช่น สื่อ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที YouTube เพื่อประกอบกับเนื้อหาในหน่วยที่เรียน และจัดทำสื่อเผยแพร่ผ่านช่องทางเพจ Facebook โรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ และ YouTube Dongmu Udon โฟร์ Channel ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้มีการเข้าร่วมสนับสนุนชุมชนและเครือข่าย ตามวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง อีกทั้งได้นำนักเรียนเข้าศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ โดยการเข้ารับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สร้างเครือข่ายเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งแบบออนไลน์ และเชิงปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ให้เกิดองค์ความรู้ เกิดทักษะกับตนเอง และนำมาปรับใช้ในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสถานศึกษาและผู้เรียน ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา แนวทางการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการอ่านออกเขียนได้ ระดับโรงเรียน ตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ผลลัพธ์การพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง อยู่ในระดับดีเยี่ยม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ห้า อยู่ในระดับดีเยี่ยม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลการประเมินโครงการท้าพิสูจน์ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองห้า อยู่ในระดับดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาทางกายภาพ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน ตรวจสอบปรับปรุงซ่อมแซม อาคารสถานที่อย่างสม่ำเสมอ ด้านงานวิชาการของสถานศึกษา ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอน จัดให้มีการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning การเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมพัฒนางานวิชาการกลุ่มเครือข่าย จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที เอ็น ที โดยใช้รูปแบบกิจกรรม พี แอล ซี โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ซึ่งได้นำความรู้ ประสบการณ์ มาพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ส่งเสริมสนับสนุนและพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศ ปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ยึดความถูกต้อง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลัง เต็มความสามารถ อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถ โดยคำนึงถึงเป้าหมาย ผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งประโยชน์ส่วนรวม เพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในทุกๆด้าน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ น้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสอนทางศาสนา จรรยาวิชาชีพ มาใช้ในการดำเนินชีวิต